ระมัดระวังเป็นพิเศษ นั่นก็คือปีนักษัตรที่ชงกับปีวอกโดยตรงนะครับปีนักษัตรแรกก็คือปีขาลครับท่านผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับ
ที่แม่บอกมันบอกเอาไปตอนไหนไปตอนเช้าไปที่บอก แล้วมันเอาไอ้นี่ด้วย
หมอช้างบอกว่าปีขาลนั้นต้องระมัดระวังครับ
อะไรอ่ะ ไอ้ไอ้กล้อง
จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยมากหน่อย
สำเนาทะเบียนบ้าน
เรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับสำหรับ
กับ บัตร บัตรประชาชน
คนที่เกิดในปีขาลปีนี้จะชงหนักที่สุด
ถามเอาไปทำไมมันว่า ไม่ทำไมวะถ้าย่ามันเป็นคน
กับ ปีลิงครับ ถัดมาครับคุณผู้ชมไปดูกันต่อครับ
เป็นคนส่งประกันให้แล้วย่ามันเสียแล้วนี่มันจะได้คืน
ปีที่ชงรองลงมาก็คือปีมะเสงนั่นเองนะครับ ปีมะเสงนั้นก็ชงเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะหนักเบาลงมาน้อยกันเมื่อเทียบกับปีขาลก่อนหน้านี้ปีมะเสงจะต้องระมัดระวังเรื่องของการงาน
ถามว่าเป็นไงบอกเอาไปรับมรดกย่า ประกันไปทำประกัน มีแล้วไม่รู้
และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคดีความครับ
ให้ไปแล้วใช่ไหมล่ะให้ไปแล้ว
โดยเฉพาะคนที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่สองพันห้าร้อยแปด
เอาใบเกิดใบเกิดไม่ได้ถ่ายสำเนาไว้
และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั้น
เขาต้องเกิดไม่ถ่าย
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันกับคนที่เกิดในปีมะเสงด้วยกัน
เอาบัตรประชาชนไปก็ได้
แต่ว่าเป็นช่วงปีพศอื่นๆนั้น สามช่วงเวลาแบบนี้ครับ อาจจะเจอเรื่องค่อนข้างจะรุนแรงมากหน่อย ไปต่อกันที่ปีวอกครับ ปีวอกนี้ก็ชนกับปีนักษัตรปีนี้เหมือนกันนะครับ
แต่ย่ามันเคยทำประกันไว้ให้กล้องเนี่ยใช่ป่ะ
โดยคนที่เกิดปีลิงในปีนี้ต้องระมัดระวังครับ
แต่เขาบอกว่า
จะมีเรื่องวุ่นวายใจ เรื่องวุ่นวายอารมณ์ต่างๆจะพลุ่งพล่านแล้วก็อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต
เออเขาเคยบอกว่าเขาทำประกันให้ไอ้ไอ้กล้องไงใช่ป่ะ
แต่จะเป็นทุกขลาภตามมา ได้สิ่งดีเข้ามา แต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะมีความไม่สบายอกไม่สบายใจเกิดขึ้น ถามว่าเน้นย้ำในปีไหนครับ คนที่เกิดปีวอกในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เย็นแล้ว
สองสี่เก้าเก้า นะครับ และก็ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ นี่คือคำแนะนำจากหมอช้าง ยังไม่หมดครับ เป็นอีกหนึ่งปีนักษัตรที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันจัดอยู่ในโซนสีแดงนะครับ นั่นก็คือปีกุล ปีกุลปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการเจ็บป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังนะครับ ก็จะมีอยู่สองช่วงพศที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คือปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ นี่คือปีนักษัตรจำนวน สี่ ปีที่จัดอยู่ในโซนสีแดง คุณผู้ชมต้องระมัดระวังนะครับ คราวนี้เราไปดูกันต่อครับ สำหรับปีนักษัตรที่จัดอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะโชคดี สบายใจได้ครับ ปีนี้ยิ้มตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีได้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ปีนักษัตรแรกก็คือปีชวดครับ ปีชวดบอกว่าปีนี้ดีที่สุด อะไรก็ดีไปหมด การงานความรักการเรียนครอบครัวสุขภาพการเดินทาง ถ้าพูดแบบภาษาวัยรุ่นปัจจุบันนี้คือปีนี้เลิศและรุ่งเรืองที่สุดครับ ถัดไปครับคุณผู้ชม รองลงมาหน่อยนะครับ ก็เป็นปีฉลู ปีนี้เริ่มดีขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีขึ้น ดังนั้นคนที่เกิดในปีฉลูนั้น พอจะสบายอกสบายใจได้ครับ เราไปดูกันต่อครับในปีนักษัตรต่อไปนะครับ ที่จัดอยู่ในโซนสีเขียวนั่นก็คือปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่ครับ เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้จะประสบความสำเร็จจะสุขสมหวังดังที่มุ่งมา่ปรารถนาครับ ไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมยังคงอยู่ในโซนสีเขียวนะครับสุดท้ายคือปีระกาหรือว่าปีไก่นั่นเองครับ ดวงก้าวหน้าสุขภาพจะแข็งแรงนี่คือปีนักษัตรที่จัดอยู่ในโซนสีเขียวครับดวงดีพูดง่ายๆปิดท้ายกันที่โซนสีเหลืองครับดวงกลางๆไม่ได้ดีมากไม่ได้เลวร้ายจนน่ากังวลนะครับมีปีไหนบ้างเริ่มต้นดูกันที่ปีแรกครับคุณผู้ชมปีแรกคือปีเถาะครับอย่างผมเองก็ปีเถาะเหมือนกันปีนี้อย่างน้อยคือพออุ่นใจได้
นี่อันไหนที่ว่า
คือครึ่งแรกเนี่ยปีแรกเนี่ยนะครับในครึ่งปีแรกนั้นอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่พออ่านต่อมาครับครึ่งปีหลังทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นดังนั้นคนเกิดปีเถาะอย่าเพิ่ง
นั่นก็เก็บเก็บเสื้อผ้าก็ออกมา
หมดรอยยิ้มนะครับยังคงยิ้มได้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถือว่าเป็นสีสันของชีวิตต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทครับไปดูกันต่อครับในโซนสีเหลืองต่อไปนะครับนั่นก็คือปีมะเมียครับปีมะเมียนั้นข้อดีก็คือเรื่องของความรักจะราบรื่นขึ้นนะครับพูดถึงเรื่องความรักแล้วหลายคนก็น่าจะพอยิ้มได้นะครับเป็นแรงผลักดันทำให้หัวใจนั้นมีความกระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้นต่อไปครับในโซนสีเหลือง นั่นก็คือปีนักษัตรปีมะแม่นั่นเองครับการงานดีขึ้นครับการเงินอาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่นักแต่ว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะครับ และสุดท้ายครับคุณผู้ชม ในโซนสีเหลืองนั่นคือปีจอนะครับชื่อเสียงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับตำแหน่งก็มีความมั่นคงเป็นปีที่มีโชคแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัวอื่นๆบ้างนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังครับนี่คือคำแนะนำจากหมอช้าง หมอช้างยังไม่หมดนะครับหมอช้างบอกอีกว่า ถ้าหากว่าต้องการจะแก้ชงเอาว่าให้อุ่นใจนะครับจะทำอย่างไรในเบื้องต้นนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นอยู่ในปีที่ชงอย่างหนักคืออยู่ในโซนสีแดง ปีขานปีมะเสงปีวอกและปีกุลนะครับวิธีการก็คือให้พกสัตว์สัญลักษณ์คู่มิตรเอาไว้ครับ อธิบายง่ายๆก็คือว่าถ้าหากว่าเกิดปีมะเสงนะครับ ให้ห้อย สัตว์สัญลักษณ์ คู่มิตรนั่นก็คือปีวอกครับ ถ้าเกิดปีงูเล็กให้ห้อยลิงถ้าเกิดปีลิงให้ห้อยงูเล็กและถ้าหากว่าเกิดปีขาหรือปีเสือให้ห้อยสัตว์สัญลักษณ์ที่เป็นหมู แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเกิดปีหมูหรือว่าปีกุลนั้นให้ห้อยสัตว์สัญลักษณ์ที่เป็นเสือครับคือ จับแบบสัตว์คู่มิตรแบบนี้ก็สามารถที่จะช่วยทำให้คุณผู้ชมนั้นอุ่นใจมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตและก็ต้องหมั่นเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีนะครับ